ค่ะ จะประกาศแล้วนะคะทุกท่าน <laughs> ได้แก่ทีมที่ ยี่สิบแปด ทีมตำบลเจริญสุขค่ะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์
เย้
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะยินดีด้วยนะคะ อย่าเผลอดี
สุดยอด
<laughs>
เหี้ยขนลุกใช่ไหม
โอเคค่ะยินดีด้วยยินดีด้วยนะคะ
อย่านะ
ก็จะได้เป็นตัวแทน
สุดยอดสุดยอด
สุดยอดนะคะ จะได้เป็นตัวแทนระดับประเทศนะคะ พร้อมกับเดี๋ยวเดี๋ยวโล่จะส่งไปทางออนไลน์นะคะ เดี๋ยวตามไปนะคะ
ครับขอบคุณมากครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ แล้วก็มีเกียรติบัตรให้สำหรับทุกทีมนะคะ โอเคค่ะ เวลาค่ะ
เขาพระอังคารงามสง่าผ้าภูอัคนีงามตา ศาสตร์แห่งภูมิปัญญา ประเทืองค่าวัฒนธรรม เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิที่เคารพ ท่านผู้มีเกียรติผู้ชมผู้ฟังทุกท่านครับ ทีมตำบลเจริญสุข มุ่งมั่นพัฒนา สู่ศักยภาพตำบล โดยมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ประสานความร่วมมือ จัดกิจกรรม เศรษฐกิจสร้างสรรค์ Creative Economy ในหัวข้อจากผืนดิน สู่ผืนผ้า สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน เรียนเชิญทุกท่านร่วมรับชมและรับฟังได้ณบัดนี้ครับ
กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ และตำบลเจริญสุข อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ เสนอ โครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ มหาวิทยาลัยสู่ตำบล สร้างรากแก้วให้กับประเทศ ในกิจกรรม u2t HACKATHON สองพันยี่สิบเอ็ด จากผืนดิน ภูเขาไฟอังคาร ซึ่งเป็นที่ตั้งของบ้านเจริญสุข มีทรัพยากรสำคัญ คือ ดินที่ให้มีสีส้มอิฐและสีน้ำตาลเข้ม เป็นสีที่มีความโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะของผ้าภูอัคนี สู่ผืนผ้า ผ้าภูอัคนีมีลวดลายต่างๆได้แก่ ผ้าพื้นเรียบ ผ้าลายสายฝน ผ้าตีนแดง ผ้าไหมมัดหมี่ และลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวลี เป็นต้น สู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน จากการลงพื้นที่สำรวจของคณะทีมงานพบว่า ผ้าภูอัคนีไม่มีความหลากหลายด้านลวดลายของผ้า รูปแบบผลิตภัณฑ์ และช่องทางการจัดจำหน่ายยังไม่ครอบคลุมถึงผู้บริโภคกลุ่มต่างๆ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ได้ทำโครงการยกระดับเศรษฐกิจและสังคมรายตำบลแบบบูรณาการ หนึ่งตำบล หนึ่งมหาวิทยาลัย ตำบลเจริญสุขเป็นพื้นที่เป้าหมายการดำเนินการแห่งหนึ่ง จากสภาพปัญหาดังกล่าว จึงดำเนินการจัดประชุมสมาชิกกลุ่มทอผ้า ผู้ทรงภูมิปัญญาและผู้นำชุมชน เพื่อระดมสมองร่วมกันจัดทำแผนธุรกิจชุมชนด้านการทอผ้า ผลการระดมสมองพบว่า สมาชิกกลุ่มมีความต้องการเรื่องการออกแบบลายผ้าใหม่ๆ ต้องการรูปแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ และหาช่องทางการจัดจำหน่ายในรูปแบบต่างๆ
ผ้าภูอัคนี เป็นผ้าที่ย้อมจากดินภูเขาไฟเขาพรังคาร เป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนที่มีการค้นคว้าจากเทคโนโลยีนี่ที่มีการค้นคว้าจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน เป็นผลิตภัณฑ์ผ้าภูอัคนีที่มีการยอมรับให้เป็นหนึ่งของผ้าเอกลักษณ์ของจังหวัดบุรีรัมย์ แต่อย่างไรก็ตามกลุ่ม u2t ตำบลเจริญสุข และประธานกลุ่มวิสาหกิจทอผ้าภูอัคนี เราได้มองเห็นจุดแข็งและจุดอ่อนของผ้าภูอัคนี เราได้มีการวิเคราะห์ค้นหาปัญหาและมีการแก้ไขปัญหาดังนี้ค่ะ
ปัญหาที่ยังขาดการพัฒนาลายผ้าของเรายังเป็นลายแบบเดิมๆ เช่น ลายผ้าพื้นเรียบ ลายสายฝน และลายพื้นเรียบตีนแดง เรายังไม่มีการพัฒนาลวดลายใหม่ๆ เพื่อที่จะมาตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าหรือผู้บริโภค การตลาดเชิงธุรกิจออนไลน์ของเราก็ยังไม่ครอบคลุม และเรายังไม่มีลายที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของตำบลเจริญสุขค่ะ
จึงนำมาซึ่งการประสานระหว่างชุมชนและโครงการ u2t นะครับ ในการใช้โปรแกรม Textile Design ที่ทางมหาวิทยาลัยจัดทำขึ้นเอง เพื่อออกแบบลายผ้าเพื่อผลักดันเข้าสู่ธุรกิจออนไลน์ต่อไปครับ
นอกจากนี้เรายังเจาะตลาดกลุ่มวัยรุ่นด้วยรูปแบบลวดลายที่มีความทันสมัย และเดรสกลุ่มวัยทำงาน ซึ่งลายเป็นลายโควิด เป็นลายใหม่ที่ทีมตำบลเจริญสุขเล็งเห็นการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสนำสู่การขอจดสิทธิบัตรและจัดทอในนามของแบรนด์ผ้าผูอัคนี ตัดเย็บเป็นเสื้อผ้าที่สามารถสวมใส่และจัดจำหน่ายได้จริงค่ะ
มีการจัดสอนและอบรมเพื่อพัฒนาการขายออนไลน์ ให้สามารถเพิ่มช่องทางการจำหน่ายผ่าน ไลน์ Facebook Page ไอ จี และ TikTok นอกจากนี้ยังมีการประสานงานไปยังสถานศึกษาภายในชุมชน เพื่อที่สามารถที่จะให้เข้ามาเรียนรู้เกี่ยวกับผ้าผูอัคนีและเทคโนโลยี Textile Design มีการสร้างองค์ความรู้และพัฒนาผ้าผูอัคนีไปยังเครือข่ายของชุมชนและตำบลอื่นๆค่ะ
ในส่วนของแผนธุรกิจนะคะ เราเลือกที่จะใช้แผน The Business Model Canvas ค่ะ Customer Segment ของเรานะคะ มีกลุ่มลูกค้าวัยทำงาน และกลุ่มข้าราชการในจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เนื่องจากจังหวัดบุรีรัมย์มีนโยบายให้สนับสนุนผ้าในท้องถิ่นค่ะ อีกทั้งเรายังมีกลุ่มลูกค้าวัยรุ่นและนักท่องเที่ยวค่ะ เรามีช่องทางการติดต่อคือเพจ Facebook สำรวยผ้าผูกคณีและคำติวผ้าผูกคณีผ้าผูกคณีค่ะ อีกทั้งเรายังมีหน้าร้านและบูธกิจกรรมต่างๆ เช่นมหกรรมผ้าไทยเป็นต้นค่ะ Key Activity นะคะ เรามีตั้งแต่การจัดหาทรัพยากร การทอผ้าและการแปรรูปผลิตภัณฑ์ค่ะ รวมถึงการจัดการหน้าร้านและการจัดการทางโซเชียลมีเดียค่ะ Key Resource ของเรานะคะ เรามีทรัพยากรหลักคือดิน ใบไม้ เปลือกไม้ ฝ้ายไหม เป็นต้นค่ะ และทรัพยากรบุคคลคือปราชญ์ชาวบ้านที่มีความรู้เรื่องผ้าผูกคณีค่ะ Key Partner ของเรานะคะ เรามีกรมพัฒนาชุมชน และกระทรวงการอุตสาหกรรม การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย และมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ค่ะ Revenue Stream ของเรานะคะ เรามีความจำกัดต้นทุน เราต้องจำกัดต้นทุนให้มีต้นทุนที่น้อยที่สุด เพื่อที่เราจะได้กำไรโดยเฉลี่ยโดยประมาณร้อยละ สามสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ Value Proposition ของเรานะคะ ลูกค้าจะได้สินค้าที่มีคุณภาพและมาตรฐาน เนื่องจากเรามีตั้งแต่ เนื่องจากเราคัดสรรตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำค่ะ ทั้งยังเป็นหนึ่งในการกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนให้มีความยั่งยืนมั่นคงต่อไปค่ะ พวกเราทีม u2t ตำบลเจริญสุข มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ขอขอบคุณค่ะ